สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมาทำการทดสอบโปรเจคเตอร์นะครับ ความสว่างเท่ากันนะครับ ก็คือ สามพัน ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ contrast ไม่เท่ากันนะครับ มาดูตัวแรกนะครับ ตัวแรกเป็น Epson Projector EB-X สิบแปด นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ Epson EB-X สิบแปด นะครับ สำหรับสเปคนะครับของเจ้า Epson EB-X สิบแปด ตัวนี้นะครับ ความสว่าง สามพัน ลูเมน Contrast Ratio หมื่น ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า XGA นะครับคุณผู้ชมครับ สามพัน ลูเมนนะครับเท่ากันนะครับ มาดูตัวที่สองนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น Epson EB-X สิบสี่ นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับสเปคตัวนี้นะครับ ความสว่าง สามพัน ลูเมนครับ Contrast Ratio สามพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า XGA นะครับ โปรเจคเตอร์สองตัวนี้นะครับ ตัวซ้ายกับตัวขวานะครับ ตัวขวามือก็คือ Epson EB-X สิบแปด นะครับ ตัวซ้าย EB-X สิบสี่ นะครับคุณผู้ชมครับ สองตัวนี้นะครับคุณผู้ชมสเปคนะครับแสงแรงเท่ากันนะครับ ความสว่างของแสงก็คือ สามพัน ลูเมนครับ แต่จะแตกต่างที่ Contrast Ratio เท่านั้นนะครับ ตัว Epson EB-X สิบแปด ตัวนี้นะครับ Contrast Ratio หรือว่าความแตกต่างระหว่างขาวสีขาวกับสีดำนั้น หมื่น ต่อ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ความแตกต่างระหว่างสีขาวกับสีดำหรือ Contrast Ratio สามพัน ต่อ หนึ่ง นะครับคุณผู้ชมครับ ผมไม่ฟันธงนะครับว่าตัวไหนมันจะดีกว่ากันยังไง ผมจะให้คุณผู้ชม ดูภาพกันเองนะครับ ฉายออกไปใส่จอพร้อมกันทั้งสองตัวนะครับ ผมใช้วิธีการ ใช้เครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์หนึ่งเครื่องตัวนี้แหละครับ แล้วก็ต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาเข้าตัวนี้นะครับ มาเข้าช่องนี้แล้วก็ออกสองช่องเลยครับ ออกไปสองตัวเลยนะครับ นี่ เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวที่หนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวที่สองนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น Epson EB-X สิบแปด ออกนี้ ตัวนี้ Epson EB-X สิบสี่ ออกตัวนี้นะครับ เข้า เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วมาเข้าตรงนี้ทั้งสองตัวนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็มาดูแสงมาดูความแจ่มความสว่างทั้งสองตัวนะครับ ผมจะเปิดเครื่องขึ้นมาทั้ง สองตัวเลยนะครับ ทดสอบกับจอให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ได้ดูเปรียบเทียบกันนะครับสองตัวนี้ ขายราคาเท่ากันนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทเท่ากันนะครับ ทั้ง Epson EB-X สิบแปด Epson EB-X สิบสี่ ตัวนี้นะครับ ความสว่าง สามพัน ลูเมนเท่ากันนะครับคุณผู้ชมครับโน่นแหละครับฉายออกจอไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับความสว่างหรือว่าความแจ่มแล้วก็ตัดสินใจเอาเองนะครับว่า ระหว่าง Epson EB-X สิบสี่ ตัวนี้กับ Epson EB-X สิบแปด ตัวนี้ซึ่งความสว่าง สามพัน ลูเมนเท่ากันแต่ contrast จะไม่เท่ากันนะครับ contrast ratio ตัว Epson EB-X สิบแปด หนึ่งหมื่น ต่อ หนึ่ง Contrast Ratio Epson EB-X สิบสี่ สามพัน ต่อ หนึ่ง นะครับ ผมจะทำการทดสอบนะครับด้วยภาพยนตร์เรื่อง อะไรดีครับมา อ่ามาดูไฟล์ภาพยนตร์กันนะครับผมจะทำการทดสอบกับภาพยนตร์เรื่อง อ่าเอาเรื่องอะไรดีครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมหาก่อน อ่าเอาอีเลียมซิ่งก็แล้วกันนะครับภาพมันคมชัดแล้วก็แจ่มสว่างดีครับเดี๋ยวทดสอบให้ทุกท่านนะครับ ได้ดูได้ชมกันนะครับนี่ครับ อ่ะมาดูกันครับ นี่ครับคุณผู้ชมดูนะครับ ดูความแตกต่างนะครับฉายออกไปสองจอแบบนี้ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันเลยนะครับนี่ครับ อ่านี่ครับ คุณผู้ชมมองดูเนี่ยแทบจะ ไม่เห็นความแตกต่างนะครับคุณผู้ชมอาจจะทางด้านขวามือนะครับ Epson EB-X สิบแปด Contrast เยอะหน่อยนะครับก็จะออกเข้มๆนะครับฝั่งทางด้าน ซ้ายมือ Contrast Ratio สามพัน ต่อหนึ่งก็จะออกเป็นจ้าๆนะครับคุณผู้ชมดูเอานะครับ นี่ครับ Epson EB-X สิบแปด กับ Epson EB-X สิบสี่ นะครับคุณผู้ชมครับ สามพัน ลูเมนเท่ากันนะครับคุณผู้ชมครับ ดูลำแสงนะครับที่ปล่อยออกมานะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหก็แรงทีเดียวล่ะครับคุณผู้ชมครับ สามพัน ลูเมนของ Epson นะครับคุณผู้ชมครับดูภาพก็ แม่แจ่มดีเหลือเกินครับสองจอ ออกไปสองจอพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมก็จะสามารถตัดสินใจได้นะครับว่า ตัวไหนนะครับ เป็นยังไงนะครับสำหรับส่วนตัวผมแล้วผมว่าอ่าดูความแตกต่างนี้ ไม่ออกนะครับแสงแรงเท่ากัน contrast ต่างกันนะครับต่างกันเยอะพอสมควร contrast สามพัน ต่อ หนึ่ง กับ contrast หนึ่งหมื่น ต่อ หนึ่ง นะครับคุณผู้ชมครับแต่ถ้าเราไป ชมภาพยนตร์นะครับฉายไกลๆจอเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นความแตกต่างเลยนะครับคุณผู้ชมครับอ่าดูเอานะครับ อ่าดูเอาครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมก็ดูเอานะครับคุณผู้ชมครับ สามพัน ลูเมนนะครับวันนี้ Sisaket Channel ครับทำการทดสอบสองเครื่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับใช้วิธีการปล่อยสัญญาณภาพจาก เอช ดี เอ็ม ไอ มาเข้าตรงตัวแปลง split ตัวนี้แหละครับคุณผู้ชมครับออกมาสองช่องมาเข้า ตูดของ เอช ดี เอ็ม ไอ ของทั้งสองตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับดูภาพครับ แหมก็แจ่มดีนะครับฉายกลางวันแบบนี้ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับเดี๋ยวลองกดเป็นตัวหนังสือเป็นเมนูขึ้นมาทั้งสองตัวนะครับคุณผู้ชมดูครับ อ่าดูเป็นเมนูนะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมครับแหม ก็สุดยอดแล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะปรับตัวนี้ก่อน อ่ะนี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ก็ถือว่าแจ่มนะครับคุณผู้ชมครับถือว่า แม่ของ Epson นี่เขาคุณภาพอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะครับให้คุณผู้ชมดูภาพก็แล้วกันนะครับ ทดสอบด้วยภาพยนตร์เรื่องอีเลียมซิ่งนี่แหละครับคุณผู้ชมครับทดสอบให้ ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ มามาดูกันครับมาดูลำแสงที่ ปล่อยออกมานะครับของ Epson โปรเจคเตอร์นะครับวันนี้ทดสอบให้ดู สองตัวเลยครับคุณผู้ชมครับแม่ทดสอบ ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันทั้งสองตัวแบบนี้แหละครับพร้อมๆกันเลยครับ แม่สุดยอดครับคุณผู้ชม
สาหร่ายแต่ก็เป็นสาหร่ายที่ขึ้นอยู่บนรางระนาด อ้าว
ดูแล้วก็ตัดสินใจกันเองนะครับคุณผู้ชมครับว่า ตัวไหนแสง แจ่มหรือท่านใดชอบภาพแบบไหนก็เลือกเอานะครับคุณผู้ชมครับ
อย่างยาวนาน
ทางด้านซ้ายมือคือ Epson EB-X สิบสี่ ครับทางด้านซ้ายขวามือนะครับอันนี้ซ้ายมือ Epson EB-X สิบสี่ ขวามือ Epson EB-X สิบแปด นะครับคุณผู้ชมครับ
เคยอยู่ห้องเช่ามาก่อน
แหมก็ถือว่าสุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับ
ต่อไปก็คือเพลงระบำปอ
ครับสุดยอดครับคุณผู้ชม ทั้งสองตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคาตัวละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับเอาไปฉายภาพยนตร์เอาไปร้องคาราโอเกะในช่วงสงกรานต์ที่จะถึงนี้ไม่ควรพลาดนะครับโปรเจคเตอร์มือสองแสงแรงๆราคาถูกๆแบบนี้หายากนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือผลงานของ Epson EB-X สิบสี่ แล้วก็ Epson EB-X สิบแปด นะครับฉายพร้อมกันให้ดูทั้งสองตัวเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ